ค่ะก็สวัสดีลูกๆชั้นป สอง ทุกคนนะคะ พบกับครูนุ่นนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการวัดความยาวอยู่นะคะ ซึ่งในวันนี้ครูนุ่นจะให้เด็กๆทำนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะอ่ะเด็กๆเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ในข้อที่สามนะคะอ่ะโจทย์เขาบอกว่า O ใช้ผ้าทำม่าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตร V ใช้ผ้าทำป้าย สองร้อยหกสิบสี่ เมตร สองคนใช้ผ้ารวมกันเท่าใดนะคะอ่ะ อ่ะเด็กๆมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องบอกสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ คืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ สองคนนะคะใช้ผ้ารวมกันเท่าไหร่ค่ะ และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เด็กๆคิดว่า จะต้องเขียนอะไรเอ่ยอ่ะให้เด็กๆหยุดวิดีโอแล้วก็เขียนก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือ O ใช้ผ้าทำม่าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตรนะคะ และก็ V ใช้ผ้าทำป้าย สองร้อยหกสิบสี่ เมตรค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น replan นะคะ เราจะ วางแผนนะคะ แก้โจทย์ปัญหาตรงนี้ยังไงนะคะอ่ะเด็กๆคิดว่าผ้าอ่าผ้าทำม่านของ O เนี่ยใช้ความยาวเท่าไหร่เอ่ยนะคะ เราก็เอาสิ่งที่โจทย์เขาอ่ากำหนดให้นะคะ มาเขียนตัวเลขลงตรงนี้นะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตร ต่อไปให้เด็กๆนะคะ เขียนนะคะ ผ้าทำป้ายของ V ตัวเนี้ยจากโจทย์เลยค่ะว่าเขา กำหนดมาให้กี่เมตรเอ่ย นั่นก็คือ สองร้อยหกสิบสี่ เมตรนะคะ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้นะคะก็เป็นวิธีการบวกนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ต้องนำผ้าทำม่านของ O นะคะ รวมกับผ้าทำม่านของ V ตัวเนี้ยจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เติมเครื่องหมาย question mark นะคะ ลงไปเลยในสิ่งที่เราต้องการหาคำตอบนะคะ ในขั้นตอนแสดงวิธีทำนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์เองนะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำหาวิธีการในการหาคำตอบเองลองทำนะคะ รวมถึงการตรวจสอบคำตอบนะคะ ให้เด็กๆลองทำเลยนะคะ ภาระงานในวันนี้ให้เด็กๆทำนะคะ ในส่วนของอข้อที่เหลือนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ส่งงานนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ